สวัสดีค่ะ พวกเราจากเรื่อง
แนะนำแต่ละคน
พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมค่ะ
รักหนูได้ไหมนะคะ อันดาค่ะรับบทเป็นมะนาวนะคะ
ลูกแก้วค่ะรับบทเป็นพี่เกียวซ่าค่ะ
แพรวาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะ
นุ่นนะคะรับบทเป็นวรางค่ะ
กดดันไหมเพราะว่าเป็นซีรีส์ยูริของเราเรื่องแรก
โอ้กดดันมากค่ะ ก็เป็นซีรีส์ยูริเรื่องแรกของค่าย Star Hunter ด้วย แล้วก็พวกหนูก็จะตั้งใจเต็มที่ให้มันแบบออกมาดีก็
ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะ
ผลักดันสังคม
character ของเราเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
อ่า
เล่นเป็นอ่ะ
เริ่มเลย
หนูเป็นน้องมะนาวปีหนึ่งเป็นเด็กที่เข้าไปจีบพี่เกียวซ่านะคะ เป็นเด็กแพรวพราว
เป็นเฟชชี่ใช่ไหมเฟชชี่ปีหนึ่ง
อ่าเฟรช
แพรวฟ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ชี่
ส่วนพี่เกียวซ่านะคะก็คือหน้าเวียงเวียงดูแล้วเข้าถึงยาก
ค่ะแต่ความจริงไป
แต่ถ้าอยู่กับเพื่อน น่ารักค่ะ
อ๋อ น่ารักค่ะ
friendly ค่ะ
อ๋อส่วนอันนี้ปรางนะคะ เป็นแบบว่ารุ่นน้องที่กำลังเตรียมเข้ามหาลัยค่ะ แล้วก็เข้ามาเป็นเฟรชชี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะนุ่นนะคะวรางก็จะเป็นคนที่เรียนเก่งมากๆ แต่ว่าในชีวิตจริงมันอาจจะตรงข้ามกันหน่อย
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับเกียวซาค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นแบบว่า character ใกล้ตัวเพราะว่าเราก็น่าจะเรียนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เราแอบชอบรุ่นพี่ค่ะ
อันนี้ก็ใกล้ตัวหรือเปล่า
ใกล้ไหม
ว้าย
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เป็นไงได้เวิร์กช็อปได้แบบว่าปล่อย pilot หรือว่าได้ fitting อะไรกันหรือยัง
ตอน
ได้มีปล่อย pilot ไปแล้วนะคะ ทางช่อง Star Hunter ของ YouTube ค่ะ
ค่ะ แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้พวกเราก็เริ่มที่จะเวิร์กช็อปกันแล้วค่ะ เพื่อที่จะเตรียมตัวตั้งใจถ่ายกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราก็จะสนิทกันมากขึ้น
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่ม
ค่ะ
สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้วนะ
ตอนนี้เริ่มอยู่หัวแล้วค่ะเริ่มอยู่
ค่ะ
อยู่หัว
อย่างในเรื่องเนี้ยเราก็จะแบบว่ามีเป็นพี่ว้ากเนาะพี่ว้ากก็ใส่ช็อปวิศวะอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้ๆตัวเราไหมเพราะว่าวิศวะมันก็ต้องแบบแมนๆนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
อ๋อแมนแมนคุยเป็นครัช
จริงๆคุณพ่อหนูเรียนวิศวะด้วยค่ะก็เลยมีความแบบว่าคุณพ่อคะต้องทำยังไงคะพ่ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่าต้องวางยังไงให้มันดูแบบ
ใช่ต้องวักยังไงแต่ว่าก็
เออ
challenge มากๆค่ะเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็ไม่ค่อยเป็นพี่ว้ากกันอะไรค่ะซึ่งพี่เกียวซ่าก็จะเป็นพี่ว้ากคนแรกเลยค่ะ อื
อื
ม
ก็น่าตื่นเต้นนะคะน่าตื่นเต้นค่ะ
spoil ได้ไหม นะ
ยังไงก็
เป็นแก๊งพี่วักหญิงหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนพี่ว้ากมันต้องแบบว่าเสียงดังฟังชัดเคร่งขรึมเราทำได้ไหม
ใช่ ไหน
อ่า
เหวี่ยง
เจ๊
จริงนะไม่นะ
ชื่อแพนตีจ้า
อ่ะ
ชึบนิดนึงค่ะแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
อ่า
จริงๆเราแบบว่าเราเล่นเป็นยูริเนาะแบบว่าขอโทษหญิงรักหญิงเรามองเรื่องนี้อะไรอย่างนี้แบบมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ๋อ
สำหรับหนูรู้สึกว่า
ความรัก
แบบว่า เป็นเปกติในสังคมที่เราจะรักกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้น หนูก็อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมมองแบบด้านนี้ด้วย ก็หวังว่าซีรีส์ของพวกเราจะช่วยผลักดันสังคมไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยูริมันยังไม่ค่อยมีด้วยค่ะแบบว่ารู้สึกดีใจที่มันเป็นพวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องแรกๆที่แบบจะเข้ามา ในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ดีในสังคมค่ะ
โดยส่วนตัวก็คิดว่าความรักก็คือความรักค่ะอยากให้ทุกค่นเปิดโอกาสทุกเพศสภาพ
ใช
ทุกความรักมันเกิดขึ้นได้อย่างน้องปีหนึ่งจะมารักพี่ว้ากมันก็
ใช่ เออมันก็แปลกๆใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะจะเป็นไปได้ยังไงก็ต้องมาดูกันค่ะว่ายังไงค่ะ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงร่วมงานกับพี่โอ ดุไหมประณีตไหมละเอียด
โอ้
โอ้
กลาง
จริงๆสำหรับหนูพี่โอเป็นเหมือนแบบเหมือนปาปี๊อะค่ะที่เป็นพ่อคอยสอนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าการทำงานกับพี่โอเป็นอะไรที่อบอุ่นด้วยแล้วก็จริงจังด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่
ค่ะ เป็นปีค่ะ
detail รายละเอียดแต่เขาก็จะเน้นเรื่องแบบ
ให้คำสอน
ให้คำสอนให้
แบบ
ใช่ค่ะ
การใช้ชีวิตด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่า
แล้วก็การวางตัวที่ดีแล้วก็เป็น
ใช่
ใช่ค่ะ
คนดีของสังคมด้วย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยพี่ว้าก
อืม
ได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงเอ่ย
ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนะคะ ก็ช่วยรักพวกหนูหน่อยนะคะ
ค่ะเดือนตุลาคมเนาะ
ภายใน ปีนี้
อ๋อ
ภายในปีนี้
ในปีนี้ภายในปีนี้ค่ะ
ไปปีนี้แหละค่ะใช่ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ เข้มข้นแล้วก็เรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงน่าติดตามมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าไม่ตามดูก็คือพลาดค่ะบอกเลย
ฝากพวกหนูด้วยนะคะ
ฝากพวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ